สวัสดีครับพี่น้องอา
เออ คัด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 
สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลงทริปวันนี้ผมปาพี่น้องอามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ปืมจังหวัดพะเยาครับ นี่คือตีพักของผมนะครับนี่ฮะในเต็นท์ผม เสบียงต่างๆครับผมเตรียมมาพร้อม วันนี้เราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะกันครับผม แต่ว่าอย่างผมนี่กินหมูกระทะหมูเปิงนะครับเนาะ เตรียมจิ้นมาซาเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูเมนูผมเลย นี่ครับเสบียงของเขา ในนี้มี จิ้นซ่าของผมด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไงจิ้นซ่าของผมเนี่ยจิ้นซ่าลุงโย ส้าจิ้นนอกสถานที่ครับนี่เป็นสถานที่ของเขาในการส้าจิ้นครับพอนี้พี่น้องนะ ติดริม บึงริม อ่างเลยครับนี่ อันดับแรกครับเดี๋ยวเราจะต้มน้ำนะครับเนาะให้มันเดือดก่อนนะฮะ จากนั้นเอาจิ้นครับเดี๋ยวเราจะซอยนะครับเนาะซอยใส่ซานะครับเนาะ เสียดายนะครับเพราะว่าอุทยานเปิดมาให้เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามานะครับ วันนี้กินซ่ากับเขาครับผม <laughs> ไม่สามารถกินแอลกอฮอล์ได้ครับผม ระหว่างที่เราซอยจิ้นนะครับเดี๋ยวเอาไส้เพียนะครับเนาะเอามาลวกกันครับ ขอในนะครับเอาขอในมาซอยไปเลยเดี๋ยวไปลวกสะดุ้งนะครับเนาะ ขี้เพี้ยเริ่มตึงๆแล้วครับเดี๋ยวเราตัดพักไว้ก่อนนะ จากนั้นเอาขอในลงไปลวกสะดุ้งเลยครับ ปิดแก๊สเลยเนาะ ลวกกำเดียวนะครับตักไว้เลย ส่วนตับนี่เดี๋ยวเราจะใส่สดๆนะครับเนาะหวานจวกครับนี่ ต้นหอมหอมป้อมนะครับซอยไปเลย หอมแดงครับผม ส้าจิ้นใส่หอมแดงนี่หวานจวกเนาะใส่ไปตัวครับซอยใส่ไปตัวครับ แล้วก็ลูกโดดครับ ซอยลูกโดดใส่สักหน่อยครบใส่หม้อเนี้ยอือ ไอ้ มาจะกลนกันละเริ่มแรกเลือดนะครับเนาะ แบ่งเลือดใส่ลงไปครับอู้ พริกลาบสำเร็จรูปนะครับเนาะสะดวกสบายครับเนี่ยกินในบ้านก็ได้ครับออกมาข้างนอกปกมาตัวครับนี่มาซากลางปลาไปก็ได้ครับผม มาใส่ลงไป สักสองหม้อก่อนนะครับเนาะหัวเพชรครับ ชูรสครับตามชอบนะครับเนาะแมงวันกับนักขนาดครับผมแมงวันเจ้าถิ่นเนาะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำเพียที่เขาต้มไว้นะครับเนาะใส่สักน้อยไปก่อนนะครับ ใส่หนักแมงวันจะมานะครับเนาะอันนี้ผมเอาทิ้งไว้นะครับ คน ดีสำเร็จรูปนะครับนะมักขมกับใส่หลายๆครับ หมดหมดเลยหมดเลยหมดเลยครับหมดขวด แล้วก็คนไหนนะครับนะ แบบเร่งด่วนครับผมเพราะว่าแมงวันมันนักเนาะครับเนาะ ต้นหอมหอมป้อมนะครับที่เขาซอยไว้นะครับเนาะทุกอย่างนะครับใส่ลงไป ดู งานด่วนครับพี่น้องนะ อืมเกือบไปครับพี่น้องนะผมผมลืมใส่จะไคร้ครับผม อุตส่าห์เตรียมจะไคร้มานะครับนะ ผมสวยไปนะครับ แต่ว่ารสชาตินี่โอเคนะครับ จับปลาผมละ มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้ม ส้าจิ้นกลางอ่างน้ำครับวันนี้ มา มาครับ ขมดีว่ะ พักครับกดเตรียมมาอย่างเยอะ หมดใจนะครับเนาะ นี่ครับ
กินหมูกระทะต่อ
เอาละครับทีมงานกาไก่ ปิ้งหมูกระทะกันแล้วนะครับตอนนี้ ดึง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 
มีดุกดิกด้วยนะ <laughs> เฟเตอร์มีใส่คนเดียว
ส้าจิ้นผมหมดไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ